บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดวันที่ สิบแปด มกราคม สองห้าหกแปด มี ห้า ข้อนี้ครบ ได้เงินสูงสุด สี่ร้อยสิบห้า บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม ล่าสุดครับสำหรับ กลุ่มของที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มี ห้า ข้อนี้ครบครับ คุณจะได้เงินสูงสุด สี่ร้อยสิบห้า บาท มาดูกัน ว่าจะเป็นคุณหรือเปล่าที่ได้เงินในครั้งนี้ครับ มาเริ่มกันครับ ข้อที่หนึ่งคือคุณต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ รุ่นใหม่คือรุ่นที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ครับ โดยผลการลงทะเบียนเนี่ยคุณต้องผ่าน ตรวจสอบคุณสมบัติคุณต้องผ่าน แล้วก็หลังจากตรวจสอบผ่านแล้ว ในกรณีที่อุทธรณ์ผลเนี่ยต้องผ่านด้วย ยืนยันตนก็จะต้องผ่านครับ ยืนยันตนก็ทำได้ที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกสต้องไปทำให้เรียบร้อย นี่คือข้อที่หนึ่งได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ครับ ข้อที่สองครับก็คือได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรี แล้วสำเร็จนะ ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟรีเป็นเรื่องสำคัญนะ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับคลิปนี้เลยก็คือ สามร้อยสิบห้า บาท ที่คุณจะได้สิทธิประโยชน์ครับ ตรงนี้เป็นค่าไฟฟรี ก็จะได้ตรงนี้ครับ สามร้อยสิบห้า นี่ต้องลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟรีและสำเร็จครับ ข้อสามครับ ได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรีและสำเร็จครับ คุณจะได้ค่าน้ำประปาก็คือ หนึ่งร้อย บาท เป็นค่าน้ำประปาฟรีนะ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ ก็จะต้องลงทะเบียนค่าน้ำด้วย ในข้อที่สาม แล้วก็ใช้ไฟเนี่ยต้องใช้ไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน ก็จะได้ใช้ไฟฟรีนะ กรณีที่ใช้ไฟเกิน สามร้อยสิบห้า บาท เช่นใช้ สามร้อยยี่สิบ บาทเนี่ย ก็จะไม่รับความช่วยเหลือ จะได้เฉพาะคนที่ใช้ไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทเท่านั้นครับ นี่ข้อที่สี่ แล้วก็ข้อที่ห้าครับ ใช้น้ำเนี่ยต้องไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ต่อเดือนนะ ก็จะได้ส่วนลด หนึ่งร้อย ใช้น้ำไม่เกิน หนึ่งร้อย ใช้น้ำฟรีนะครับ กรณีที่คุณใช้น้ำเนี่ย สามร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ย ก็จะต้องจ่ายค่าน้ำเองนะ แต่ถ้าหากว่าใช้น้ำ สามร้อย บาท ก็จะได้ลด หนึ่งร้อย ก็เท่ากับจ่ายเพียงแค่ สองร้อย ถ้าใช้น้ำ เก้าสิบ บาท อย่างนี้ก็ใช้น้ำฟรีไปเลย ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำครับ ที่ผมใช้วันที่ สิบแปด ของเดือนมกราเนี่ย หมายความว่า บินวันที่บินค่าน้ำค่าไฟออกนะครับ คือแล้วแต่ครอบครัวของคุณเลย ของคุณเนี่ย บินค่าน้ำค่าไฟออกบ้านของคุณ บ้านบินค่าน้ำค่าไฟในบ้านคุณออกวันไหน บางคนออก สิบเจ็ด บางคนออก สิบแปด บางคนออก สิบเก้า นะครับ ก็พอออกมาแล้วนะครับ ผลของบินที่ออกมาเนี่ย ถ้าค่าไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ก็ใช้ไฟฟรี ไม่ต้องจ่าย รัฐจ่ายให้ ค่าน้ำไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ไม่ต้องจ่าย รัฐจ่ายให้ครับ แต่ถ้าเกินก็จะต้องจ่ายเองทั้งหมดครับ ดังนั้นจึงนำรวมกันนะครับ ก็คือค่าน้ำกับค่าไฟ ค่าไฟเนี่ยคือ สามร้อยสิบห้า บาท บวกกับค่าน้ำ หนึ่งร้อย บาท เท่ากับคุณจะได้สิทธิประโยชน์ครับ คือสูงสุดคือ สี่ร้อยสิบห้า บาท แต่ละคนจะได้มากน้อยขึ้นอยู่กับการใช้น้ำใช้ไฟของคุณนั่นเอง นี่ก็คือผมอธิบายแบบภาพใหญ่ให้คุณได้เห็นภาพครับว่า เงินที่ได้เป็นแบบนี้ครับ แต่คุณจะต้อง ทั้ง ห้า ข้อคุณต้องมีหมดเลยนะครับ ถึงจะได้นะครับ ถ้ามี ห้า ข้อนี้ครบเท่านั้นถึงจะได้เงินสูงสุด สี่ร้อยสิบห้า บาท แต่เงินที่ได้เนี่ยจะไม่ได้เป็นเงินสดนะ จะได้เป็นสิทธิ์ ที่คุณไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ พอคุณไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟในเดือนนั้นๆ ในกรณีที่ใช้ไม่เกินเนี่ย ก็เหมือนคุณได้เงินนั่นเองครับ